โอเค
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ คงรู้จักกันดีเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักเลยครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการปรับกระดูกคอ นี่การปรับกระดูกคอเนี่ยมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในข้อ แล้วก็ช่วยลดการติดขัดของข้อต่อ <coughs> ในบางคนที่มีปัญหาปวดคออยู่บ่อยๆ ก็อาจจะเกิดจากภาวะของกระดูกคอเนี่ยทรุดตัว หมอนทรุดตัว นะครับ แล้วก็การปรับกระดูกคอเนี่ยก็สามารถทำให้ไปยืดเส้นประสาท นะที่ติดรั้งอยู่ในกระดูกคอหรือตามกล้ามเนื้อคอได้ด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยการที่เราจะปรับกระดูกคอเนี่ยเราจะต้องเทสคนไข้ก่อนนะครับ กรณีที่ห้าม <coughs> ทำการปรับกระดูกคอก็คือกรณีที่มีปัญหาเลือดขึ้นสมองไม่พอ นะครับ เนื่องจากการกดของกระดูกแล้วไปเบียดเส้นเลือดแดงสองข้าง นะครับ เรียกว่า vertebral artery นะครับ นะ vertebral artery ก็จะวิ่งเกาะตั้งแต่สอดเข้าไปตรงกระดูกคอ C7 ไปจนถึง C1 C2 เลยแล้วขึ้นเข้ามาในคอตรงนี้ ถ้าเราเรียนกายวิภาคศาสตร์เราจะรู้ นะครับ วิธีการเทสนะครับ อันแรกเลยนะฮะวิธีเทส ขยับตัวนิดนึงนะครับ การจับก็ให้ firm ด้วยครับ ต้องประลองเขาให้ดี อย่าให้เขารู้สึกว่า ไม่มั่นคง นะค่อยๆค่อยๆแหงนคอขึ้นในท่านี้นะ ขนาดแหงนคอนี้ถ้ามีอาการหน้ามืดวิงเวียน นะครับ เหมือนจะเป็นลมหรืออะไรบอกเลยนะ ครับ รู้สึกอะไรไหม เวลาเราแอนเนี่ยกระดูกคอมันจะไปเบียดเส้นเลือดระดับหนึ่ง ถ้าเขาไม่มีปัญหาในคอก็จะไม่มีปัญหา เลือดก็ยังขึ้นสมองได้ นะครับ เขาเรียก provocation test นะเป็นการเทสเลือดขึ้นสมองหรือเปล่า มีอุดตันจากการกระดูกคอเคลื่อนหรือเปล่า หรือไปเบียดรัดหรือเปล่า มีการหน้ามืดอะไรไหม ไม่มี โอเค ถ้าคนปกติจะไม่เป็นไร งั้นถ้าผ่าน ถ้าเราเทส อันนั้นต้องเทสทุกคนเลยนะ เพราะบางคนเราไม่รู้ แล้วก็มักจะมีประวัติหันหน้าหันซ้ายหันขวาจะวูบ พวกนี้ต้องระวัง อย่าไปยุ่งกับคอเขา เพราะโอกาสเราไปดัดหรือไปทำผิดนะเส้นเลือดอาจจะตีบ เลือดขึ้นสมองไม่พออาจจะ ถึงขั้นเสียชีวิตหรือเป็นอัมพาตได้ นะ เพราะฉะนั้นการดัดคอไม่ใช่อยู่ดีก็ไปหักเขาเลย นะครับ เจอหลายคนแล้ว นะ นี่เทคนิคการดัดคอเนี่ย เราต้องตรวจ เมื่อกี้เราตรวจในท่า <coughs> เงยแล้ว ท่าก้มเราจับคนไข้ปล่อยตามสบายนะ เจ็บไหมครับ ใช้พูดเอาไม่ต้องหัน ไม่ถ้าหันเรามันจะขยับกระดูกนะ ไม่เจ็บนะ เห็นไหม ไม่เจ็บ นะครับ หันซ้ายไปสุด มือประคองให้สบาย นะอันนี้เราตรวจหันขวามือเปลี่ยนข้าง ประคองเขาหรือใช้อุ้งแขน นะครับหน้าแขนเรารับเพื่อให้เขารู้สึกมั่นคง เพราะเวลาคอที่ออกมาจากตรงนี้คนไข้ก็จะรู้สึกเอ้ยคอจะหล่นไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้อง firm ก็เรียก firm การจับให้ firm และคนไข้มั่นใจหรืออาจจะเอาแขน ต้นปลายแขนเนี่ยรองที่เข่าเราก็ได้ ช่วย support อีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็เอียงคอดู เจ็บไหม อย่าหันพอหันแล้วจะก๊อกเลยเมื่อกี้นี้ นะ หันใช้พูดเอาค่ะ ถ้าคนที่มีปัญหาพอเราหันเนี่ย เรา test การก้มการเงยหันซ้ายหันขวาดูอาจจะมีอาการตึงรั้ง หรือเจอในบางรายที่สมมุติถ้าเอียงคอหรือบิดไปแล้วเนี่ยคนไข้ปวดร้าวลงแขน อาจแสดงว่ามีกระดูกทับเส้น ถามว่าการดึงช่วยได้ไหม ช่วยได้เยอะมาก เวลาที่เจอคนไข้ปวดร้าวลงแขนแล้วเราตรวจสอบแล้วว่าเช่นเราเอียงคอแล้ว แอนคอไปทางด้านที่เขาปวดร้าวลงมีอาการชาเขาจะปวดมากขึ้น นะครับพวกนี้ก็ใช้การดึงนี่แหละช่วยรักษาเขาใช้การปรับกระดูกช่วยรักษาเขา แต่ต้องมีเทคนิค นี่เอาทั่วไปก่อน นี่ประโยชน์ของการ สมมุติเราเอียงคอไปทางด้านขวา นะครับเอียงคอไปทางด้านขวา เรายืดเรากดไปที่ไหล่นะครับดูนะ เอาลำตัวดันก็ได้เห็นไหมมือดันประคอง ดูเทคนิคมือนะสำคัญนะการ handle แล้วมือดันลง เทคนิคตัวนี้จะเป็นการยืดเส้นประสาทที่มาเมื่อวานที่เราเรียน นะเป็นการยืดคลายเส้นประสาท นะคลายกลับมา คนที่มีอาการมือชาอะไรเราใช้ยืดตรงข้าม สมมติว่าก็ชาไปที่แขน ให้กดยืดในท่านี้ นอกจากเราจะนวดไปที่ scalene แล้วก็ไหปลาร้าแล้วก็ร่องของด้านหน้าของ pec minor ใช่ไหมเราก็ใช้การยืด ยืดช้าๆคลายถ้าตัวเขาเล็กมือเรา support ได้มือเดียวก็ยังทำได้ มือเดียวทำให้เขารู้สึกมั่นคงได้ด้วย อันนี้ต้องฝึกนะครับต้องฝึก ดูดันฮะจะดันไหล่ลงแล้วก็ดึงคอตรงข้าม คลายแค่นี้ก็จะช่วยยืดเส้นประสาทที่อยู่ด้านข้าง ในทิศทางกลับกันนะครับเราก็เอียง เอียงแล้วก็ดึงไปทางด้านซ้าย นะตรงนี้จะตึงขึ้น ประโยชน์ที่ได้คือได้ยืดกล้ามเนื้อด้วย อันที่สองได้ยืดกล้ามเนื้อเส้นได้เส้นประสาท ทำให้แล้วก็เส้นเลือด ทำให้การไหลเวียนของเลือดที่ผ่านลงไปแขนดีขึ้น <coughs> หรือเราอาจจะลองไว้ที่เข่าเรา คลึง นะคลึงกล้ามเนื้อในท่านี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเราเข่าขึ้นมานะครับวางรอง ปั๊บ คลึงนวด ทำได้หมดครับ สามารถ apply ได้หมด นะ เบาๆ scalene เนี่ยสามารถเมื่อวานจำได้ไหม มี anterior middle แล้วก็ posterior นะฮะ อีกเทคนิคหนึ่ง อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวไปตามองศาเขา ถ้าเราอยากในกรณีที่คนไข้ข้อแข็ง หรือมีปัญหาเรื่องติดเช่นปกติองศาของคนเนี่ยจะต้องไปแล้วหูชิด แต่บางคนไปไม่ได้คอแข็ง ข้อแข็งตรงนี้เราจะใช้เทคนิค แข็งแต่ไม่เจ็บหรือไม่ทับเส้นประสาทนะ บางคนคอนี่ยึดหมดเลย องศาไม่ได้ พวกนี้เราใช้เทคนิคการ crack หรือการ chiro พอเราดันไปถึงสุดเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราอยากจะ crack คนไข้เนี่ย หรือการทำ chiro ในหรือ mani ในกรณีคนไข้ที่เขาดัดกันดังๆอย่างนั้นนะ เทคนิคทำอยู่อย่างนี้ ก็คือ สมมุติเราจะทำในท่าหันนะเราจะจับหันไปให้ตึงแล้วก็เอียงไปให้ตึงเลยนะครับ เอียงไปให้ตึงแล้วจับที่ฐานกะโหลก แล้วสองมือเนี่ยจะต้องเป็น one unit คนไข้ relax ดึงให้ตึง นิดเดียว ห้ามทำพรวดอย่างนี้กระดูกเคลื่อน งงไหม ถ้าจะทำต้องทำให้ดันไปให้สุดก่อน นิดเดียวองศาปุ๊บกลับ อันนี้ถ้ายังไม่ชำนาญก็อย่าพึ่งแล้วกัน นะครับหรือดันคอให้สุด ดันให้สุดก่อน ดันให้ตึงเลยนะฮะ นิดเดียวครับ ดังไม่ดังไม่ต้องซีเรียสไปยืด การที่เราทำ crack ตรงนี้มันการใช้แรงเร็วมันจะไปยืดเส้นเอ็น นะที่รั้งอยู่ในข้อต่อได้ แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อย ทำบ่อยข้อจะเกิดความเคยชิน แล้วก็หลวม แล้วทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้อันตรายถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำ เทคนิคที่ปลอดภัยเทคนิคหนึ่งคือการดึง การดึงคอเพื่อจะยืดกระดูกให้ห่างออกลดแรงกด เพราะเวลาที่เรายืนเรานั่งเนี่ยน้ำหนักมันกดลงไป อายุมากขึ้นหมอนรองกระดูกก็ทรุดตัวและวิธีการดึงดูนะฮะโดยการ support จับมือไว้ที่ นะมือกลางนี้ กลางประคองไว้เสร็จแล้วเอาเข่ามารองเพื่อความมั่นคง แล้วมือหนึ่งนะฮะ รองไว้ที่คาง แล้วดึงออกมาพร้อมกันนี่ นับ1 ถึง 10ช้าๆคลาย เดี๋ยวทำก็จะสบาย นอกจากที่เราจะนวดแล้วเราสามารถปรับกระดูก นะฮะดึง พอประมาณเจ็บไหมไม่เจ็บนะ โอเค ตรงนี้อย่ากดนะคลายเอามืออุ้มเห็นไหม ต้องฝึกนะครับพวกนี้มันถึงจะจับแล้วชำนาญ แล้วก็วางรองเราสามารถใช้เข่าใช้อะไร ดึงเห็นไหม อาจารย์เจออยู่เคสหนึ่ง เคสนี้เขาปวดคอมาก กระดูกคอทับเส้นประสาทข้างขวา เวลาที่อาจารย์บอกว่าเขาเดินเขาต้องยกมือไว้อย่างเงี้ย ถ้าเอามือลงเมื่อไหร่ปวดร้าวลงไปเลยไม่รู้ตอนนั้นหนูเห็นป่ะเคสที่มาจากเพชรบูรณ์ กระดูกคอเสื่อมมากแล้วทับเส้นประสาทปวดร้าวลงแขน ปรากฏว่าเขาไปนอนดึงเครื่องดึงไม่ได้เพราะดึงในท่าตรงปั๊บพอปล่อยปั๊บมันก็กดอีก ปวดมากขึ้น เพราะฉะนั้นเคสอย่างนี้สมมติว่ากดมาทางขวาเราอาจารย์ก็จะใช้เทคนิคเอียงไปทางซ้ายแล้วก็หัน แล้วดึงในท่านี้ ดึงในท่าผสมผสานเอียงแล้วหัน เพื่อจะเปิดช่องเส้นประสาทด้านนี้ เห็นไหมนั้นเทคนิคการดึงมีหลายท่าเราอาจจะดึงในท่าที่เอียงก็ได้ ดึงในท่าที่ก้มก็ได้ ดึงในท่าที่เอียงก็ได้ เห็นไหมดึงได้หมดนะครับ ก็ต้องศึกษาดูคนไข้แต่ละแบบเป็นยังไง ส่วนใหญ่ทั่วๆไปเราก็ดึงในท่าตรง ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นนะครับคลาย เป็นไงคะ สบายไหมรู้สึกสบาย
มาถึงนี่
ดึงไปถึงบางทีดึงไปถึงหลังเลยนะแรงดึงเนี่ยบางทีไปถึงอกกระดูกอก
ยื่นรู้สึก
มันยืด คลาย เห็นไหม เราทำอย่างเงี้ยปลอดภัย เนี่ยดึง คลายเห็นไหม โอเคไหม นะก็เป็นเทคนิคที่ช่วยให้ปลอดภัยและช่วยปรับกระดูกที่คอ เป็นท่าที่ปลอดภัยไม่อันตราย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าต้องเทสอะไรก่อน เงยใช่ไหมว่ามีหน้ามืดตาลายวิงเวียนไหมถ้ามีห้าม นะหรือคนที่เป็นโรคหน้ามืดวิงเวียนบ่อยๆระวัง คนสูงอายุนะหลีกเลี่ยงก็อย่าไม่ทำถ้าทำต้องมั่นใจต้องตรวจสอบ นะครับหรือกระดูกทับเส้นจริงๆทำได้แต่ก็ต้องใช้ท่าที่เหมาะสมถ้าทับข้างขวาก็เอียงไปซ้ายแล้วดึง ทับซ้ายก็เอียงขวาแล้วดึงออก อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ นะโอเคเดี๋ยวฝึกกันนะ แต่ค่อยๆไปคลาย
เสียงเป๊ะ